เมียวเมียวเมียว เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มันไอ้ไอ้เอาโลไปกินเฮ้ยสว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 ย สวยสวย สวย จุ๊บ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 ไล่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 ฆ่ามันฆ่ามันทุกคนฆ่ามันทุกคนฆ่ามันฆ่าแมวฆ่าแมวเฮ้ย ทุกคนฆ่าแมวทุกคนฆ่าแมวฆ่าแมวเร็วฆ่าแมวเร็วฆ่าแมวเร็วฆ่ามัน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  ฆ่ามัน พี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษอุ้ยได้ได้นะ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  จะนี่ ไอ้เกลือเกลือปกป้องพี่โอ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยอ้าว แม่งยังไม่ทันทำอะไรเลยแม่งกดแล้วพิชิง โอเคโอเคโอเคมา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 เราไปเก็บปลาเค็มก่อนเราไปเก็บปลาเค็มก่อนโอเค โอ้ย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  เสียง ทุกคนฟังเสียงให้ดี ฟังเสียงให้ดี reaction ต้องไว reaction ต้องไว ฮึบ โอเคเราออกห้องนายหญิงเลยเราไปท้าทายท้าทายเจ้า แมว
The cat is on site.
เอ อโอ้หมดมันจบละจบละมันจบละมันจบละมันจบละ มันจบละมันจบละมันจบละมันจบแล้ว มันจบแล้วมันจบแล้วสวย
Retreat!
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเป็ดดีเป็ดดีเป็ดดี อย่าอย่าคิดว่าจะรอดอย่าโอ้โหเกลือพี่ขอโทษมานี่กลับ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 มานี่ โอ้ ย ได้นะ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  แย่จริงๆเลย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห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  โอ้โหเฮ้ยทีเดียวเลยเหรอเฮ้ยทีเดียวเลยเหรอเฮ้ยทีเดียวเลยเหรอนี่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 เราก็ทำประตูตรงนี้อ่าฮะทุกคนคอยดูคอยดูเลือดคอยดูเลือดกำแพง พร้อมเล็งยิง ชิบหายละ อืม สวย ใช่รหัสลับอดข้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ คุงโอ้โห
A mouse has been tied to a rocket.
โอ้โหจรวดแม่งอย่างสั้น
A wedge of cheese has been pushed through.
จิ้มจิ้มจิ้มมาแล้วมาแล้ว ไม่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 เอ้ยชุบฟุบฟุบโอเคมาผมจะตั้งใจเล่นละผมจะตั้งใจเล่นละ เดี๋ยวก่อน ทัดเองทำให้พี่ดูเย่ โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยชิบหายชิบหายชิบหาย ชิบหายชิบหายชิบหาย สวย พี่น้องไงคอมโบพี่น้อง เฮ้ยเยี่ยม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 สวิตสวิตสวิต สวิตไง สวิต โอมมาแล้วสินะโอมมาแล้วสินะ โอมมาแล้วโอมมาแล้ว อ่าไปเลยโอมโอมเยี่ยม
Retreat!
บอ body block body block body block
Move out and grab the cheese.
body block พี่ดูครับอืม โดดโดดไอ้เป็ด สวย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 เลยเป็ดสวย เฮ้ย เฮียวเฮ้ย เฮ้ย
A mouse has been caught. A mouse has been caught.
เฮ้ย
A mouse has been tied to a rock. A mouse has been rescued.
สวย สวย <laughs> เอออย่างสวยอย่างสวยอย่างสวย อย่างสวยอย่างสวยบอกเลยบอกเลยเจอสูตรนี้เจอสูตรนี้กำแพงเกรงกลัวเขาเรียกว่าสูตรกำแพงเกรงกลัว เรียบร้อย <laughs> yes yes double yes อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
Let's group up.
ไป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  เฮ้ย yes yes โอ้โห ไงครับชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ